สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three นะครับ เออ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะครับ หรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แรม สิบสอง ค่ำเดือน สี่ ปีเถาะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครสนใจจะดูฤกษ์ดูยามนะครับ ทำการมงคล นะ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับ โอ้โห อากาศร้อนมาก หมดแรง <laughs> เสียงก็แหบก็แห้ง โอ้ย แต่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  อันนี้ ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของความฝันนะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในแรม สิบสอง ค่ำ นะ ความฝันในแรม สิบสอง ค่ำเนี่ยนะครับ ความฝันบอกข่าวดีสำหรับอนาคตของผู้ฝัน นะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมากนะครับ สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา นะครับ ตัดเล็บ วันพฤหัสบดีมีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคมีลาภนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยว ต่อมา นะจะมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ เออกระดิ่งไปไหนวะ เอากิ๊ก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 แหม ได้เซียมซีใบที่ ยี่สิบสอง ช่วงชะตาท่านในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ท่านจะต้องปฏิบัติตนอย่างมีสติ นะระมัดระวังการทำอะไรซึ่งตามตามใจกดตัวเองมากจนเกินไป นะครับสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีโอกาสสำเร็จสมหวัง พูดถึงในเรื่องของความรักนะครับอยู่ในช่วงเวลาที่ดีแต่ไม่ควรทำอะไรซึ่งขัดต่อศีลธรรมนะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้จะได้รับผลประโยชน์และผลกำไรที่งาม ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยนะครับท่านจะต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันไม่ใช่ไม่ใช่ ต่อมาคะแนนสอบถือว่าคุณจะได้คะแนนสอบที่ดีเยี่ยมนะคะแนนสอบที่ดีเยี่ยม เยี่ยมมาก ต่อมาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติ นะครับคุณจะต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์กระเพาะลำไส้แล้วก็ โรคทางปอด เออต้องระมัดระวังไว้ด้วยครับโรคทางปอด นะ อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ นะครับดวงชะตาตามวันเกิด เออนะ one little two little three little finger โอ้โห มันร้อนอบอ้าวมาก นะนั่งไขมันไหลปับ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  ไม่ใช่ไขมันอ่ะมันคือน้ำมันหมูครับ ไหล ไหลลงไปแล้วล่องก้น <laughs> สภาพเนี่ยนะ <coughs> ย้อน ต้องกินน้ำแข็งก่อน วันนี้พูดจนคอคอแห้งไปหมดเลย อันนี้นะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีสีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงนะครับม่วงไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้มสีฟ้าสีแดงสีขาวสีเขียวเป็นต้นนะครับ สีที่ดีสุดก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับเอ่อทิศที่ดีก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศที่ไม่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะในดวงชะตา ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของ ตัวเลขนำโชคนะครับตัวเลขก็จะมีเลขสองหนึ่งหกนะ สองหนึ่งหกคุณก็สามารถไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับต่อมามาพูดถึงคนเกิดวันพฤหัส นะถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถวิชาการมากขึ้นแม้กระทั่งคนรอบข้าง หรือสังคมที่คุณคบหาอยู่เนี่ยก็จะเป็นนักวิชาการมีความรู้ นะครับเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์ระเบียบดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวพันกับโรงพยาบาลไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาลถ้าคุณไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะครับเออนะให้ระวังในเรื่องของโรคลมทุกชนิด รวมถึงโรคเวรโรคกรรมนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ นะถือว่าฐานะทางด้านการเงินของเจ้าชะตาจะส่งผลในทิศทางที่ดี นะครับเออจะมีคนให้ความเกรงอกเกรงใจคุณนะในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าเจ้าชะตาก็จะมีความเรียบร้อยอ่อนหวานมากขึ้น นะครับหรือจะมีเพื่อนสังคมซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิง นะครับและดวงชะตาคุณก็จะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับความมั่นคง นะความมั่นใจต่างๆความมุ่งมั่น นะเออเพราะฉะนั้นคุณก็อย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสนะครับให้คุณทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธ พุธกลางวันนะครับการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆของเจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทุกๆเรื่องนะครับ <coughs> ต่อมาคนเกิดในวัน เสาร์ นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับในเรื่องของความเสียหายต่างๆเอ่อโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยในเรื่องของความเสียหายนะครับปัญหาเก่าๆรวมถึงในเรื่องของกรรมเก่าด้วยนะครับของคนที่เกิดในวันเสาร์ นะอันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดี นะครับดวงชะตาในวันนี้ นะถือว่าอิทธิพลดาวอังคารดาวเสาร์แล้วก็ ดาวเนปจูนก็ยังเสียอยู่ นะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่โดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบ เข้าไว้ดีที่สุดนะครับในดวงชะตา อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว นะครับเออว่าฤกษ์ยามของจีนวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน เป็นเทศกาลเชงเม้งของจีน นะครับเออวันนี้ หมาไม่ถูกกับมะโรงนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะกับขึ้นรถลงเรือนะ ขึ้นเขาลงเรือนะครับแล้วก็ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตียงนอนแล้วก็ห้องนอน นะเหมาะกับกิจกรรมก็คือขอพรไหว้เจ้าเซ็นสัญญาออกรถ ค้าขายตั้งเตียง นะครับเออเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเซ็นสัญญาอะไรในวันนี้เซ็นไปเลย มีโอกาสประสบความสำเร็จ ทิศมงคลก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศโชคลาภก็คือทิศเหนือ นะครับเวลาที่ดีในวันนี้ก็คือช่วง ตีสามถึงเจ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม นะ สีโชคลาภเสริมประจำวันในวันนี้ นะครับถ้าสีประจำวันก็เหลืองแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ สีโชคลาภคือเขียวอ่อนแล้วก็เขียวเข้ม นะอันนี้คือสีของ ทางจีน นะในดวงชะตา <coughs> โอเค ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของราศีจักรโอ้โหเสียงแหบ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยดาวการงานเนี่ยเสาร์ก็อยู่ลาภะ นะครับการงานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบเนี่ยในวันนี้ก็อาจจะเกิดความเสียหาย มีปัญหาอุปสรรค นะครับในเรื่องของ การเงินคุณสุขก็เป็นวินาศมีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่นะครับ เออเพราะฉะนั้นดาวประจำตัวคุณอยู่ภพลาภะต้องขยันนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าชีวิตของคุณเนี่ย นะครับในเรื่องของ การงานเนี่ยดาวพระราหูมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายส่วนการเงินกระดุมพระลาภะนะครับการเงินที่คุณทำจะนำพามาซึ่งโชคลาภ นะถ้าคุณจะพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จ นะส่วนในเรื่องของ อ่าความรักเนี่ยดาวคู่ครองก็อยู่ภพกัมมะ นะครับให้การสนับสนุนส่งเสริมด้านการงานให้กับเจ้าชะตา ต่อมา ชาวลัคนาราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยถือว่าดวงชะตาชื่อคุณในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของการงานนะครับดาวพฤหัสบดีในวันนี้ถือว่าดีไม่เสีย นะครับความรักก็มีความสุข ดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพมรณะ เออเพราะคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลนู่นนี่นั่น นะครับในช่วงนี้คุณก็อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจอยู่บ้างอยู่บ้างนะครับแต่การเงินเก็บเงินไม่อยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวอังคารอยู่ภพมรณะการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเดินทางนะครับวันนี้คุณก็อารมณ์จะอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ ส่วนการเงินเนี่ยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่ดีจะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ส่วนความรักไม่ค่อยดีนะครับ ต้องระวังความเสียหายเก่าๆนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ถือว่าดวงชะตาชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์ นะครับ ดาวการงานก็อยู่ภพมรณะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะครับพุธก็อยู่ภพมรณะมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ระวังในเรื่องของอุบัติอุบัติเหตุด้วย ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ต่อมา เออ ลมขึ้นเล็กน้อยนะ อืม <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวราศีกันเนี่ยถือว่าชีวิตของคุณเนี่ย นะครับในเรื่องของการงานนะครับอิทธิพลดาวพุธก็อยู่ภพปัตตนิ นะคุณจะต้องดูในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจาให้ดีต้องรอบคอบ นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยนะอิทธิพลดาวพระศุกร์คุณก็อยู่ภพปัตตนิ นะครับการเงินคุณก็จะหมดเปลืองไปกับเพศตรงข้ามแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาที่ดีด้วยเช่นกันนะครับการเงินคุณมีโอกาสได้เงินมาก ในช่วงระยะเวลานี้ นะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล คนราศีตุลเนี่ยถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับจะมีงานติดต่อเข้ามาโน่นนี่นั่นให้คุณทำนะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนการเงินก็จะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับเออให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะส่วนความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็มีเกณฑ์ปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีดูใหม่ นะครับดูทันสมัยดูสวยประมาณนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับคนราศีพิจิกเนี่ยถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวอาทิตย์ก็อยู่ภพปุตตะ นะครับการงานประสบความสำเร็จแต่มีคนจับจ้องคุณอยู่นะส่วนด้านการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายการลงทุน นะครับโน่นนี่นั่นระวังปัญหาในเรื่องของบริวารหน่อยนะครับในช่วงนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยถือว่าชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพุธอยู่ภพพันธุ นะครับคุณจะมีโอกาสในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับแต่ให้เรื่องระวังในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของข้อพิพาท หลักทรัพย์ต่างๆที่ดินต่างๆนะครับต่อมา ชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยถือว่าชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระศุกร์ นะก็อยู่ภพสหัชชะการงานคุณมีโอกาสที่ดีจะประสบความสำเร็จ นะครับส่วนการเงินการทองถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่ายในช่วงนี้ช่วงนี้อยู่ แต่คุณจะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับขอให้คุณขยันนะให้ระวังในเรื่องของอุบัติอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย อิทธิพลดาว อังคารเนี่ยนะครับก็ยังกุมรักวันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยไม่ค่อยแรงใจ นะครับคุณต้องระวังอุบัติเหตุไว้ด้วยเป็นสำคัญ นะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับจะมีรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆการเงินวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินประสบความสำเร็จให้ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนครับชาวราศีมีนเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวัง เรื่องเอกสารสัญญาอย่างต่อเนื่องเพราะคุณเนี่ยดาวพุธร่วมราหูอยู่ นะครับต้องไม่ประมาท ในเรื่องของการงานเนี่ยนะคุณสมัครงานก็จะมีโอกาสได้งานประสบความสำเร็จ การเงินคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ เอ่อต้องวางแผนให้ดีส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองให้การดูแลเอาใจใส่นะครับเอ่อดูแลคุณในระดับหนึ่งของชาวลัคนาราศีมีน นะแต่วันนี้คุณก็จะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ